อือหลายคักหลายแนะนำฮอดโนนสางกัก พุ่นนะ ทางพุ่นเป็นไอ้อำเภอหยังครับทางพุ่น ทางพุ่นเป็นอำเภอหยังพุ่นเดี๋ยวไปไกลๆ อ้าหลายคักหลายเนี่ย หมู่บ้านหมู่บ้านนี่ก็ท่วมหมดเลยเนาะ น้อยๆ ปั่นทะเล คันน้ำหลายแบบนี้ข้างล่างนี่คือสิบ่เหลือดอก ข้างล่างนี่ เพราะว่าเพิ่นบ่ปล่อยตั้งแต่ที่แรกครับมาปล่อยช่วง ช่วงเขากำลังเหลียง ครับผมสวัสดีครับสวัสดีพี่น้องพ้องปายสุโขสุคนครับผม ครับพี่น้องมื้อนี้พาพี่น้องมาอัปเดตสถานการณ์น้ำผมสถานการณ์น้ำอยู่ อ่าเขื่อนอุบลรัตน์ครับผม ครับจุดที่ผมยืนอยู่นี่ก็เป็นทางเข้าครับผม ทางเข้าของ เกาะก็ว่าได้ครับพี่น้องตอนนี้เป็นเกาะแล้วครับผมบ้านโนนสวรรค์ครับผม บ้านโนนสวรรค์ ครับ อ้อมข้างอ้อมแอวมีแต่น้ำอ้อยต้อยพี่น้อง ครับพูนพุ่นเพิ่นยกสะดุ้งใหญ่พี่น้อง สะดุ้งใหญ่ครับผมนี่ครับ โอ้ปลายังมาบ่อนใหญ่แท้ ปลามัน มาบ่อนอยู่ใกล้ๆฝั่งตอนนี้ นี่ครับทางทางเขาครับผม ปลาเขาที่ผม อ่ามาถ่ายข้างก้อนครับพี่น้องปลาเขานี่ครับ <laughs> นี่ละ เขางามๆครับผมเขางามๆที่ผมมาถ่ายข้างก้อน ครับ เหลือแต่ บ่เหลือแล้วครับบ่เห็นหอดใบ มีแต่หญ้าครับผม หมดแล้วครับ อ้อมข้างอ้อมแอวมีแต่น้ำพี่น้อง ครับ ใกล้ๆจะซ้ำปีหกสิบแล้วครับผม ขันซ้ำปีหกสิบก็คือสิ ขึ้นมาเกียร์ถนนพุ่นละพี่น้อง จักหน่อยแต่ว่าเพิ่นก็ว่าขึ้นเรื่อยๆครับผมน้ำ สอบถามมา ชาวบ้านผู้เพิ่นอยู่นี่นะครับเนาะ ชาวบ้านบ้านโนนสวรรค์ครับผม ครับกับหมอพ่อทีมงานเขาสวนกวางครับทีมงานยกสะดุ้งเขาสวนกวาง พุ่นละครับเพิ่น ไปลง ไปยกสะดุ้งใหญ่ครับผมโอ้นอยู่ ครับนี่แหละครับ อ่าสภาพครับผมสภาพ อ่าทะเลก็ว่าได้ครับผมทะเล อยู่ บ้านโนนสวรรค์ครับผม ครับ สภาพพื้นที่นาครับผม ที่นาก็เป็นแม่น้ำจะลดกันไปเลยครับผม เหลือแต่ทางเข้าบ้านจุดเดียวครับผม ทางเข้าบ้านจุดเดียว แล้วก็ ใน ถนนเส้นในบ้านครับผมก็เขาเริ่มเข้ามาแล้วนะครับผม สอบถาม ครับผมก็สอบถามทางไทบ้านเพิ่นก็ว่าขึ้นเรื่อยๆครับผมน้ำแล้วก็ แล้วก็กำลังขึ้นแห้งครับผม คาดว่าน่าจะถึงปีหกสิบครับ ระดับน้ำครับผม ครับ ครับทางเข้าบ้าน ครับพี่น้องนี่แหละครับ ถนน เส้นข้างบ้านที่ผมนำรถมาจอดครับผม ตอนนี้ก็เป็น คลองน้ำไปแล้วครับผม ครับที่ผมนำรถมาจอดผมนี่แหละพี่น้อง นี่ครับบ้าน โนนสวรรค์ครับผมโนนสวรรค์ ครับตอนนี้ก็ ชาวบ้านครับผมได้ก็ได้ใส่เรือครับผม ใส่เรือเป็น ในการพาหนะครับผม ก็ บ้านก็มันโน่นครับผมโน่นก็ยังบ่ทันได้ขึ้นท่วมครับ แต่ว่าก็เขา ก็เริ่มสิขึ้นเรื่อยๆครับผมน้ำ ครับผมนี่แหละครับ น้ำถนนเส้นกลางบ้านครับผม เส้นกลางบ้านครับ ครับระดับน้ำก็ เครื่องแข็งครับพี่น้องเครื่องแข็ง ก็ สอบถามเมื่อกี้ครับผมขึ้นแห้งครับผมขึ้นเรื่อยๆน้ำขึ้นแห้ง ก็คาดว่าครับคาดว่าจะเท่ากับปีหกสิบครับ ขนาดครับว่าน้ำฝนบ่มีพี่น้องแต่ว่าน้ำมันมาหลายครับ น้ำมาหลาย ครับผม ครับช่วงนี้ก็ พอดี อ่าไมค์ผมก็ลืมเปิดพี่น้องก็เลยเสียงก็เลยขาดหายครับผมนี่ครับ ผมขับรถ ผ่าน้ำมาครับผม กางเกงกับรองเท้าเปียกเบิดเลยครับพี่น้อง <laughs> นี่ครับ สภาพก็ ท่วมขึ้นมาเรื่อยๆครับผม นี่เพิ่น ครอบครัวครับผมเพิ่นวันหยุดครับผมเพิ่น หยุดงานครับครอบครัวพ่อแม่ลูกสี่คนครับผมเพิ่นก็ มาตกเบ็ดครับผม เฮียใส่เดียนครับผมเฮียใส่เดียน ลูกสาวกับลูกชายครับผมแล้วก็พ่อแม่ ครับ เป็นกิจกรรม ครับวันหยุดของเพิ่นก็ว่าได้ครับผมเพราะว่าช่วงหยุดงานครับผมหยุดงานก็เลยถือโอกาสมาปิกนิกครับผม มาเบิ่งบรรยากาศน้ำเขื่อนครับผมแล้วก็พอดีกับ เตรียมเบ็ดมานำแต่ว่า <laughs> คันเบ็ดบ่ได้เอามาพี่น้องหาไม้แถวนั้นแหละครับผมเป็นคันเบ็ด ครับว่าแต่มีเบ็ดกับเชือกกับพี่น้องกับเอ็น ครับก็ได้ ปลาหลายตัวอยู่ครับผม พี่น้อง ครับทางอื่นเพิ่นก็ ทยอยครับหลั่งไหลเข้ามาเบิ่งสภาพน้ำครับผมน้ำ รอบบริเวณ เส้นถนนเส้นเขื่อนนะครับ ก็ ท่วมเข้าไปหลายจุดแล้วครับผมท่วมเข้าไปหลายจุดแล้วสำหรับถนน เส้นเขื่อน ก็ขออภัยหลายเด้อพี่น้องพอดีผมก็ ลืมข้าวครับบ่ได้เบิ่งนึกว่าของเปิดไอ้ ตัวไมค์ครับผม พอดีบ่ได้เปิดครับผมมันมี อ่าไมค์ไวเลสครับผมสองตัวตัวรับตัวส่งเนาะพอดีผมบ่ได้เปิดตัวตัวส่งพี่น้องมันก็เลยเสียงก็เลยขาดหายครับผมนี่ก็เป็น อ่าเสียงโดยการบันทึกข้างนอกครับผม นี่ครับผมก็สอบถามเพิ่นเนาะครับเนาะเพิ่น ช่วงวันหยุดโรงงานเพิ่น หยุดงานครับผมก็เลยถือโอกาสมา เปลี่ยนบรรยากาศครับผมมาพักผ่อนครับครอบครัวนี่ลูกสาวครับเสื้อแดง ครับ ถือโอกาสมา ตกปลาครับผมปลานิ่นก็ตัวงามพี่น้อง ครับสำหรับนี่ก็เป็น รถไทยพี่น้องอยู่ขอนแก่นแล้วครับผม เพิ่นก็ บ่เคยเห็นน้ำท่วมจะได้บุครับ <laughs> หรือจะเปลี่ยนบรรยากาศครับพี่น้องเพิ่นพากันมาเบิ่ง น้ำท่วมครับผมบ่ว่าพี่น้อง ในพื้นที่หรือนอกพื้นที่ครับผม เพิ่นก็มาเบิ่งบรรยากาศน้ำเขื่อนเนาะครับเนาะ ผมก็เพิ่งเคยเห็นครับผมเคยเห็นตั้งแต่ใน ข่าวปี อ่า สี่ห้าครับแล้วก็ปีหกสิบครับผมที่มันท่วมถนนเนาะครับเคยเห็นแต่ข่าว ครับ ปีนี้ก็ไปสัมผัส โดยตัวเองครับผม ขับรถมอเตอร์ไซค์ครับผม คันลูกไส้หล่าครับผม พากระแสน้ำ <laughs> ก็ว่ามันกระแสน้ำครับผ่าน น้ำเปียกครับเปียก <laughs> เปียกตั้งแต่รองเท้าจนมาฮอดไอ้เสื้อพุ่นละครับ นี่ครับมองได้บ่กินมันก็ย้ายไม้ไปเรื่อยพี่น้อง ตกเบ็ดข้างทางนี่แหละครับผม เหยื่อไส้เดือน พี่น้องก็เห็นแล้วเมื่อกี้ครับผมที่ยกขึ้นเบิ่งกับปลาก็ได้หลายตัวอยู่ครับ ครับตรงนี้ก็ พอดีกำลังสิย่างผ่าน เพิ่น ขอถ่ายรูปนำ <laughs> เพิ่นมาเที่ยวครับผมมาเที่ยวมาเบิ่งบรรยากาศน้ำท่วมนี่แหละครับผม ก็เลย สัมภาษณ์เพิ่น แต่ว่าก็ ขออภัยหลายพี่น้องเอ้ยเสียดาย เสียงขาดหายครับผม เสียงขาดหายเลยบ่เลยได้ยินซ้ำว่าเพิ่นเอาเว้าอิหยังแหน่ <laughs> ถามอิหยังกัน ก็ขออภัยหลายๆครับ ครับผมช่วงนี้ก็ ท่านใดครับผมที่เข้ามารับชมแล้วอยู่ในเขตขอนแก่นครับผม อยากไปสัมผัสครับบรรยากาศ รอบเขื่อนครับผม ไปเบิ่งน้ำเขื่อนครับก็ ไปได้ครับผมแต่ว่าก็ ระมัดระวังครับผม การขับรถขับล่าแล้วก็ การ สวมหน้ากากครับผม สำหรับการ ไปเบิ่งน้ำครับผม นี่ครับเอ่อ นี่ครับครอบครัวพ่อแม่ลูก เมื่อกี้ตอนผมถามเพิ่นเพิ่นก็ได้สอบถามอยู่ว่ามันขึ้นเรื่อยๆครับผมมื้อวานเพิ่นก็มามื้อนี้เพิ่นก็มาครับผมเพิ่นก็มาบังพักผ่อนนี่ล่ะมาตกเบ็ดนำครับผม นี่แหละครับผม สภาพ ช่วงผิวถนนครับผมก็ท่วมเข้าไป เกือบหมดแล้วครับผม การจราจรก็ค่อนข้างจะ ติดเป็นบางช่วงครับผมเพราะว่าบางช่วงทางเจ้าหน้าที่ ทางหลวงเพิ่นก็ได้เอา เบรเออร์ครับผมมากัน เพื่อว่าจะบ่ให้รถแล่น แล่นเร็วแล้วครับผมมันอันตรายครับถ้าเกิดแล่นไปผิดพลาดตกลงขอบทางก็ อาจสิ มีปัญหาได้ครับผม เพิ่นก็ใส่ แนวกันกันแนว ให้ได้เห็น เส้นทางขอบทางครับผม สำหรับทางเจ้าหน้าที่ทางหลวงครับ บางท่านมันก็เป็นเส้นทางครับผมเส้นทางผ่าน ระหว่างตัวอำเภอครับผมตัวอำเภอเนาะบ่แม่นว่าเพิ่นสิไป เที่ยวเบิ่งน้ำอย่างเดียวครับผมเส้นทางนี้ก็เป็นเส้นทางสำคัญสำหรับผ่าน อำเภอ บ้านฝางครับผมอำเภออุบลรัตน์ไปหนองบัวลำภูครับผม เป็นเส้นทางหลักลัดครับผม ไปทางเขาสวนกวางก็ได้ครับผมมาเส้นนี้ครับผมสำหรับผู้ที่บ่อยากใช้เส้นทางหลักมิตรภาพครับผม ก็เป็นการขับรถ ชมวิวเบิ่งเบิ่งบรรยากาศน้ำครับผม ครับมาถึงตอนนี้พอดีปลากินเบ็ดครับพี่น้อง เพิ่นก็ว่าเอ้าได้ปลาคือบ่มาถ่ายพอดี <laughs> ผมพอดีผม เดินไป ขับไปเบิ่งสภาพน้ำครับผมไปเบิ่ง รถวิ่งครับผมนี่แหละครับผลงานที่เพิ่นได้ครับผมปลานิลกะ ตัวเท่าฝ่ามือครับผม ก็เป็นประมาณโลกว่าสองโลพุ่นละครับพี่น้อง ครับเพิ่น มาช่วงเที่ยงครับผม มาช่วงเที่ยง อตอนที่ผม ไปถ่ายทำกับประมาณ บ่าย สามโมงกว่าๆครับผมบ่ายสามโมงกว่าๆ ครับก็ ถือว่าหมานอยู่ครับผม เป็นการพักผ่อนไปในโตครับผม สำหรับครอบครัว ไปปิกนิกแล้วก็ เป็นการ ตกปลาไปในโตครับผม พอดี ช่วงนี้เพิ่นว่าสิตกปลาเข้ากล้องพอดี ก็บ่มีโอกาสได้เห็นตัวปลาครับผมพอดีปลาบ่กินเบ็ดครับ <laughs> ก็เลยอำลาครับผมอำลาจากกัน
โอ้ปลาบูก็ได้ โอ้
ปลาบู
นี่ติครับผู้ใดมันนี่ครับนี่
เออเสียแดงๆ
โอ้คุณน่ะ ฮาด
เอาไปต้มต้มไง
<laughs> บ้านอยู่ไกลบ่ครับนี่ โอ้อยู่ทางเขื่อนหมดละติ ครับทางเขื่อน
ว่านไปไปก็ไปปิ้งแซ่บ
<laughs> มาติดเหรียญบ่แม่นติดเหรียญเน้นได้หลายอยู่นี่ <laughs> หมานอยู่ครับหมานอยู่นี่ได้แล้วครับปลานี่ โอ้เอาใส่ในนี่เลยติ
เออ
ได้ตัวครับ
ยอมที่กลับบ้านได้ไร
โอ้บ่เสียน้ำเนาะโอ้
กลับบ้านแล้ว
ครับครับครับ หลายตัวอยู่ครับเป็นโลอยู่แล้วนี่ทั้งบ่หอย
ของ
โอ้มันเปียกน้ำแล้วครับนี่ของเปียกน้ำดิ
เออมีแต่ลงลงลงเท้ามีแต่ลงเท้า
เลยครับบรรยากาศอยู่ริมเขื่อนครับริมเขื่อนน้ำท่วมกะ มา ซีดเบ็ดตกปลาครับตกปลา ช่วงถนนมันต่ำครับถนนมันต่ำน้ำท่วมครับ โอ้
เล็กน้อย เขาเหลือน้ำเขาเหลือน้ำไหมไง
ครับผมนี่สภาพท้ายเขื่อนครับผมตรงท้ายเขื่อนถนนเส้นไปบ้านฝางครับผม นี่แหละพี่น้อง ก็ ตรงข้ามครับผมกะ ท่วมท่วมเขาแล้วครับผมท่วมเขาท่วมพื้นที่ อ่าการเกษตรครับผม เขาบางจุดกะ อ่าเขาเหลืองแล้วครับผมเขาบางจุดก็เหลืองแล้วแล้วก็เริ่มเข้ามาท่วมแล้วครับผมเบิ่งสภาพน้ำครับผม นี่แหละครับผมอยู่ อ่าท้ายเขื่อนครับผมท้ายเขื่อน ตรงเส้นไปบ้านฝางครับผมเส้นไปบ้านฝาง เดี๋ยวพี่น้องบรรยากาศ มีแต่พื้นน้ำครับผมตรงนี้ป่าอ้อยครับผมป่าอ้อยป่าเขาแถวนี้ท่วมเบิดเลยพี่น้อง ครับข้างหน้าผมนี่เป็นป่าเขาครับผม ป่าเขาป่าอ้อยครับผมช่วง ปูนพื้นน้ำพื้นไอ้
พื้นดินครับแต่ก่อนก็อยู่ไกลๆอยู่แล้วครับผมเป็นพื้นที่โล่งครับไกลเติบครับผมแล้วที่นี่น้ำขึ้นมาท่วมเบิดแล้วครับผมท่วมนะครับป่าอ้อยป่าใหญ่ก็เหลือส่ำนี้ล่ะครับมีเซียนเบ็ดครับผมตกชะโดครับแล้วก็สะดุ้งลอยลำอยู่หลายลำครับผมที่เพิ่นบ่ยกเนาะครับสำหรับสะดุ้งครับผมบรรยากาศอากาศเย็นๆครับผมโตผมเปียกเบิดเลยครับผม <laughs> เมื่อกี้ผมก็ขับผ่านน้ำครับผมจุดที่น้ำท่วมก็โอ้ครับอยู่ถนนตีนภูแล้วครับผมตีนภูแล้วก็อ่ารอบเขื่อนครับผมรอบเขื่อนก็ว่าได้แล้วก็มันก็น้ำขึ้นมาท่วมครับผมแล้วก็พี่น้องประชาชนก็ไปเล่นครับผมไปเล่นไปเบิ่งน้ำแล้วก็ไปตกเบ็ดครับผมตกปลาก็ได้อยู่ได้กินเยอะครับผมครับโอ้เด็กแว่นครับเด็กแว่นครับตัวเปียกไปเลยครับผมทั้งกางเกงทั้งเสื้อครับผม <laughs> ดีแต่ว่ารถรถบ่ดับพี่น้องครับสภาพน้ำมันฟงขึ้นมาฮอดนี่แหละครับหมวกมองไอ้กระจกดูครับผมคันบ่ขี่แห้งก็บ่ได้ครับผมเพราะว่ารถรถมันหลายครับผมรถมันหลายบัดนี้ขี่รถสวนกันกับรถใหญ่ก็เปียกเบิดแล้วครับพี่น้อง <laughs> ตัวผมเปียกเบิดแล้วครับเอาครับผมสำหรับคลิปนี้ก็มาอัปเดตสถานการณ์น้ำครับผมอยู่บริเวณเขื่อนอุบลรัตน์ครับผมครับน้ำหน่อยน้ำหลายส่ำใดครับผมก็พี่น้องอยู่ใต้เขื่อนก็เบิ่งเอาเด้อครับผมน้ำเขื่อนก็เท่าๆกับปีหกสิบแล้วครับผมประมาณเท่าๆกับปีหกสิบแต่ว่าก็กำลังขึ้นเรื่อยๆครับผมครับท่านใดที่เข้ามารับชมในคลิปนี้แล้วครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ครับผมครับมื้อนี้ก็ถ่ายทำวันที่ยี่สิบห้าตุลาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ครับผมครับก็สิอัปเดตให้พี่น้องเบิ่งเรื่อยๆครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ